สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่องพอใจแทนใจชาแนลนั่นเองนะคะทุกคนก็ขอโทษทุกคนที่เราไม่เคยที่จะถ่ายคลิปเลยทุกคน การวิดีโอสั้นนะคะ ที่มีเรานั่นเองนะคะ เราก็ไม่ได้เคยถ่ายนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนที่เราไม่เคยถ่ายคลิปเลยเพราะตอนนั้นเราไม่สบายนั่นเองนะคะ <coughs> อันนี้ก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่เราก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมรถกู้ภัยนั่นเองนะคะทุกคนมาอันนี้นะคะคือ ห้องพยาบาลเกิดหรือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะไปแล้วเราก็จะไปขับ รถไปหาผู้เกิดอุบัติเหตุเลยค่ะไป อันนี้คือเล่นได้จริงหมดเลยนะนี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ สภาพรถมันมาเป็นไง เออ ทำไมมาเป็นไง ไป ก่อนแรกเลยเกียร์อะไรวะ <laughs> อาชิว อุ้ยมืดแล้ว เบรกก่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ยชนกัน ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ อ๋อเป็นเกียร์อ๋อ ลืมก่อนเด็ก เดี๋ยวขอเอาเสียงหน่อย ชนอีกแล้ว แสง เดี๋ยวเพิ่งนะ จอดตรงนี้ก่อนเพื่อจะไม่ให้ชน เดี๋ยวไปที่อื่นก่อนตรงนี้ไฟเขียวอยู่ โอเค เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน ชนนะ อ่ะ โอเคไม่เป็นไรเปิดแสงโอเค แสงนี้โอเค วิน้ำมันแล้วหมดแล้วทุกคน อ่ะเสียง ก็จะมีน้องมันเดี๋ยวเราจะเอาแบบไฟก็บอกนะเราจะไม่เอาพวกเสียงนะ เราข้างหลังก่อนดูกระจกก่อนทุกคน โอเคไม่มีใครตะลักได้นะคะ มันจะมีกระจกให้แล้วพวงมาลัยคือหมุนเองได้เลย มันจะมีตามใจที่เราจะชอบนะคะ ว่าจะเอาไหนฉันเอาแบบเหมือนแบบเอาจริงๆเลยนะ เขาก็จะมีชี้ทางให้บอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราให้กันทีหลังเดี๋ยวนะแล้วข้าวผิดเซนหนึ่ง เอ้ยนั่นว่า โอ เค ไปทางไหน โอ้ย ทำไมขับรถเป็นอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราก็ขับได้ พูดแล้วว้าว โอเคไฟเขียวอยู่ ไปค่ะ เอาเกียร์6เลย ไม่รู้ว่านั้นคืออะไร กดไปก่อน รู้สึกว่าขับ คล่องๆนิดนึง ก็ไม่ถึงกับคล่องมาก โอเคไฟแดง ตรงนั้นไฟแดงทุกคนเขาอาจจะให้รถอื่นขับไปก่อน นะคะทุกคนให้รถอื่นขับไปก่อนก็คือรถอย่างเราเนี่ยแหละ โอเคขับตรงไปเลยน่ากลัวมากโอ้ยน่ากลัวมาก เกียร์ ไปเลย มันจะได้ไม่ต้องมีเสียง <coughs> เนี่ยเจอแล้ว ชนนี่ เป็นอะไรไหม ตอนยิงดูนานดัก มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขับไป แป๊บนึงนะ อ๋อ แกบนก่อน โอเคเสร็จแล้ว โอเคคนไข้ได้เลย นะคะทุกคนเรากำลังรับคนไข้โอเค คนอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันมืดแล้วนะ แปล อุ้ยฝนตก มองไม่เห็น มีแต่เม็ดฝนทั้งนั้นเนาะ แป๊บนึงนะ เบรก ว่าจะได้มองเห็น นะคะ โอเค แป๊บนึงนะ ตอนนี้คือ ฝนตก คือเป็น ฝูงเลย มาเราต้องกดเลี้ยว นี่ต้องเจอ โอเคน่าจะไปแล้วแหละ ไฟเขียวแล้ว โอเค นี่ค่ะ เริ่มขับคล่องยัง ไม่เกือบชน หรือเราไม่เห็นไฟแดงเอง ถ้าสมมติถ้าเราไม่เห็นไฟแดงเองจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้นะคะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ อีกแล้ว มาทุกคนเราจะกลับคล่องแล้ว โอเค แก้หกมาเลยจะได้เสร็จเร็วๆ หรือช้ากว่าเดิม โอ้ อันนี้เร็วกว่า โอเค ไฟเขียวอยู่ ไปได้จ้า เลี้ยวไปทางซ้าย เฮ้ย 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 ไปไหน ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย เราไปไหนเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ